สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันวันอาทิตย์เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 มีนาคมนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ ทุกการติดตามนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะคะ วันนี้วันมาในเรื่องประกันสังคมนะคะเพราะว่าข่าวประกันสังคมเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะกฎข้อกำหนดใหม่ๆหรืออะไรที่เกี่ยวกับประกันสังคมที่อัปเดตนะเนาะมีคำถามนะคะเกี่ยวกับ ประกันสังคมเนี่ยค่ะคุณป้าแกอยู่เมืองไทยนะคะตอนนี้แก บอกว่าทรัมป์เนี่ยออกกฎหมายใหม่ให้ผู้รับเงินเกษียณนะคะ ต้องไปรายงานตัวไม่งั้นจะไม่จ่ายเงินจริงหรือเปล่าอันนี้นะคะป้าก็บอกว่าก็เดินทางมาที่อเมริกาไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ ท่อระบายลมในหูอุดตันอะไรประมาณนี้คุณป้าเขา เม้นมาใต้คลิปวิดีโอวันนะคะว่า วันเนี่ยทราบเรื่องนี้หรือเปล่าว่าเขามีกฎใหม่ออกมา วันไม่เห็นนะคะแต่ว่าวันเคยลงคลิปไปแล้วนะคะเรื่องนี้เกี่ยวกับการยืนยันตัวตนของประกันสังคมก็คือต่อไปนี้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยเขาจะไม่รับ การอัปเดตอะไรก็ตามทางโทรศัพท์นะคะทุกคนในเรื่องของ การอัปเดต ธนาคารอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการโอนเงินนะคะ ทีนี้วันจะมาทำคลิปวันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใคร ไม่ได้รับชมคลิปนั้นเนาะจริงๆถ้าไปเลื่อนดูก็ได้นะคะแต่วันจะเพิ่มเติมข้อมูลนี้ให้นะคะสำหรับคนที่เกษียณอายุเนาะการยืนยันตัวตนประกันสังคม ของผู้เกษียณอายุเนี่ยควรทราบข้อกำหนดใหม่ๆอะไรบ้าง คลิปก่อนวันก็มีลงไปแล้ว อันนี้นะคะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยอันใหม่ นำมาซึ่งทั้งเขาบอกว่าความปลอดภัยแล้วก็ความกังวลของผู้เกษียณอายุนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะ SSA เนี่ยกำลังดำเนินการตามขบวนการยืนยันตัวตนที่เข้มงวดยิ่งขึ้นโดยมุ่งเป้าเพื่อเพิ่มการคุ้มครองข้อมูลแล้วก็สิทธิประโยชน์ของสำนักงานประกันสังคมจากการฉ้อโกงนะคะ ตามที่ SSA นะคะระบุมาตรการที่อัปเกรดจะถูกนำมาใช้ในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อให้แน่ใจว่าการเรียกร้องสิทธิประโยชน์และก็การเปลี่ยนแปลงการฝากโดยตรงทั้งหมดได้รับการประมวลผลอย่างปลอดภัย สำหรับผู้ที่ไม่สามารถใช้ บัญชี My Social Security นะคะเพื่อพิสูจน์ตัวตนแบบออนไลน์ได้จะต้องไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองที่สำนักงาน SSA ในพื้นที่ของตน อย่างคุณป้าที่ถามมานะคะคือถ้ามาไม่ได้ก็คือทำออนไลน์นะคะเข้าไปที่ ssa.gov นะคะแล้วก็ My Social Security นะคะถ้าใครยังไม่มีก็ไป สร้างบัญชี Account นะคะแล้วก็อัปเดต นอกจากนี้นะคะ SSA เนี่ยยังมีแผนที่จะเร่งดำเนินการคำขอเปลี่ยนแปลงการฝากเงินโดยตรงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบตัวต่อตัวหรือออนไลน์ โดยให้เสร็จสิ้นภายใน 1 วันทำการก่อนหน้านี้ การเปลี่ยนแปลงออนไลน์จะถูกระงับไว้ 30 วันก่อนที่จะได้รับการดำเนินการ ชาวอเมริกันสมควรได้รับการปกป้องบันทึกข้อมูลประกันสังคมด้วยความซื่อสัตย์และระมัดระวังสูงสุด อันนี้ลีเลนดูเด็กนะคะ รักษาการกรรมาธิการประกันสังคมเป็นคนกล่าว เป็นเวลานานเกินไปแล้วที่หน่วยงานนี้ใช้แนวทางที่ล้าสมัยในการพิสูจน์ตัวตน ประกันสังคมสามารถปกป้องชาวอเมริกันได้ดีขึ้นในขณะที่เร่งให้บริการนะคะ ทีนี้ความกังวลเกี่ยวกับการเข้าถึงและก็ความล่าช้าในการให้บริการที่อาจเกิดขึ้นนะคะ แผนการเปลี่ยนผ่านของ SSA ครอบคลุมการฝึกอบรมพนักงานแนวหน้าแล้วก็ฝ่ายบริหารเกี่ยวกับนโยบายใหม่ ควบคู่ไปกับการติดตามการปฏิบัติตามอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามก็มีการผลักดันอย่างมากนะคะจากกลุ่มผู้สนับสนุน ผู้กำหนดนโยบายและก็ผู้รับเงินประกันสังคม ซึ่งกลัวว่าข้อกำหนดใหม่นี้อาจก่อให้เกิดความยากลำบากที่ไม่ได้ตั้งใจแก่กลุ่มประชากรที่เปราะบาง นักวิจารณ์นะคะมีความกังวลเป็นพิเศษนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบต่อผู้รับผลประโยชน์สูงอายุในพื้นที่ชนบท หรือพื้นที่ที่ไม่ได้รับการบริการเพียงพอ โดยเฉพาะนะคะผู้ที่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตจำกัดหรือไม่สามารถไปที่สำนักงาน SSA ได้ด้วยตนเอง นอกจากนี้นะคะยังมีความกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับแผนปิดสำนักงานภาคสนามของ SSA เนี่ย 47 แห่งทั่วประเทศ รวมถึง 26 แห่งที่กำหนดให้ปิดในปีนี้นะคะ การยกเลิกการยืนยันทางโทรศัพท์เนี่ยจะส่งผลให้เกิดปัญหาและก็ความยุ่งยากเพิ่มขึ้น และเวลาในการรอนานขึ้นในการตอบสนองความต้องการด้านบริการลูกค้าทั่วไป อันนี้แนนซี่ลีมอนจาก AARP นะคะเป็นคนพูด เธอเน้นย้ำนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายกระทันหันกำลังถูกนำไปใช้อย่างเร่งด่วน ซึ่งไม่สามารถทำได้จริง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อผู้สูงอายุที่ต้องพึ่งพาบริการเหล่านี้ แฮร์ริสันฟิลด์นะคะก็โฆษกทำเนียบขาวเนี่ย เพิ่มความวิตกกังวลดังกล่าวโดยยอมรับถึงจุดมุ่งหมายของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ว่า เราดูแลผู้สูงอายุด้วยการทำเช่นนี้อันนี้เขาเป็นคนกล่าวนะคะพร้อมอธิบายว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อต่อต้านช่องโหว่ของการฉ้อโกงซึ่งทำให้หน่วยงานต้องสูญเสียรายได้จากการฉ้อโกงเงินฝากเนี่ยนะคะโดยตรงเนี่ยมูลค่า100ล้านดอลลาร์ต่อปี แม้ว่า SSA นะคะจะรับรองแล้วก็ตามแต่บรรดาผู้วิพากษ์วิจารณ์กลับโต้แย้งนะคะว่าข้อกำหนดในการยืนยันตัวตนอาจทำให้สำนักงานภาคสนามเนี่ยรับภาระหนักเกินไปก็จะส่งผลให้เกิดความล่าช้าและก็ความหงุดหงิดในที่สุดนะคะ แนนซี่ เอลมอนนะคะประธานสำนักงานประกันสังคมเตือนว่าการกระทำดังกล่าวจะทำให้ชาวอเมริกันเรียกร้องสิทธิประโยชน์ที่ตนได้รับได้ยากขึ้นมากและอาจเกิดความล่าช้าอย่างมากและท้ายที่สุดก็จะส่งผลให้ระบบล่มสลายนะคะเนื่องจากสำนักงานภาคสนามเนี่ยรับภาระหนักเกินไป ผู้ว่าการรัฐและก็สมาชิกรัฐสภาจากหลายรัฐนะคะยังแสดงความกังวลว่านโยบายใหม่นี้อาจส่งผลต่อผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและผู้ที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวนะคะอันนี้ผู้ว่าการรัฐเคนตักกี้เน้นย้ำนะคะถึงความยากลำบากที่ผู้สูงอายุที่มีรายได้คงที่ต้องเผชิญซึ่งอาจต้องเดินทางไกล เพียงเพื่อพิสูจน์ตัวตนนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ SSA เนี่ยตั้งใจที่จะนำบริการตรวจสอบบัญชีของสำนักงานบริการการคลังนะคะของกระทรวงการคลังเอามาใช้ด้วยนะคะซึ่งให้บริการตรวจสอบธนาคารทันทีเพื่อปกป้องการเปลี่ยนแปลงการฝากโดยตรงให้ดียิ่งขึ้น SSA นะคะก็กล่าวว่าจะติดตามสถานการณ์แล้วก็ปรับเปลี่ยนหากจำเป็นแต่หลายคนกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นเร็วเกินไปและอาจเป็นการสร้างภาระที่ไม่จำเป็นให้กับผู้ที่หน่วยงานควรให้บริการนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนของประกันสังคมนะคะที่เขามี การอัปเดตมานะคะก็คือคลิปก่อนๆคือคลิปก่อนหน้านี้วัน ได้ลงไปแล้วนะคะก็ พูดถึงเรื่องนี้นะคะ วันอ่านเรื่องของประกันสังคมนะคะ ssa.gov นะทุกคน ยิ่งอ่านยิ่ง <laughs> รู้สึกว่าถ้าเราแก่ขึ้นนะทุกคนแล้วมันทำอะไรลำบากนะสายตาก็ไม่ดีไม่ได้เป็นคนไฮเทคอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเป็นอะไรยากสำหรับคนแก่นะมันยิ่งทำเรื่องนี้นะ ทำให้เราเห็นใจคน ที่จะเกษียณนะคะต้องทำความเข้าใจกับประกันสังคมเยอะๆอะไรประมาณนี้ทุกคนมัน ทำให้เราคิดเยอะด้วยนะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องที่จะเกษียณอายุแล้วคนที่เกษียณอายุไปแล้วแล้วก็ได้รับเงินแล้วอยู่ๆมาแบบ เงินไม่เข้าแบงก์อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเล็กๆน้อยๆจากวันนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคลิปยังไงก็ดูแลสุขภาพขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ